สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel นะครับวันนี้เป็นวันพืชมงคลนะครับแห่งความโชคดีมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ บอนสวยๆมากเลยนะครับการันตีของความสวยงามแต่ละต้นนั้นบอกกันเลยนะว่าเป็นที่น่าสะสมมากเข้าสู่ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับที่อุบลก็ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้นะครับหรือว่าท้องไร่ท้องนานะครับเขียวชอุ่มก็มาฝากกันอีกเช่นเคยขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ขอบคุณทุกแรงใจที่โทรถามเข้ามาเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอดนะครับขอบพระคุณมากเลย วันนี้ดูแต่ละต้นเลยนะครับมาเซอร์ไพรส์กันอีกแล้วครับ แห่งความสวยงามแต่ละต้นวันนี้ห้ามกระพริบตาอีกแล้ว <laughs> FC บอกว่าห้ามกระพริบตาอีกแล้วดูครับมงกุฎจักรพรรดิมงกุฎจักรพรรดินะครับ สวยๆแบบนี้ครับมงกุฎจักรพรรดิครับ290 บาทป๊าด ราคานี้290 บาท ดูทางด้านของณเมืองนนท์แผงครับณเมืองนนท์แผงสวยๆแบบนี้ครับ260 บาทณเมืองนนท์แผงดูใบใหม่สวยมากครับ ดูทางด้านของเทพอักษราเทพอักษราครับสวยๆบอนกาบนะครับเทพอักษรา สวยๆแบบนี้แบ่งปันกันไปที่290 บาทนะครับเรามีเก็บปลายทางนะครับ บวกปลายทางเพียงแค่40 บาทเท่านั้นนะครับผม
ต้นนี้ด่าง
ด่างสวยมากครับ
แน่นอน ก้านด่างมาก
ก้านด่าง
ไม่ต้องห่วง
ดูทางด้านของเพชรเจ็ดสีครับเพชรเจ็ดสี การันตีหัวใหญ่ในกระถางนี้มีทั้งหมด5ต้นนะครับ5ต้นนะ เพชรเจ็ดสี เอาไปเปลี่ยนสักกระถาง12 นิ้วได้เลยนะ ดูครับป้ายสวยมาก
ก็จะมีด่าง
มีด่างมีอะไรสวยมากครับ
มีด่าง
เพชรเจ็ดสีนะเพชรเจ็ดสีครับ
เจ็ดสีด้วย
โอ้
อันนี้เป็นกอ
ได้5ต้นนะครับแบบกอนะครับแบ่งปันกันไปวันนี้ครับเพชรเจ็ดสีกระถางนี้
แถม
290 บาทครับ
มีของแถมด้วย
โอ้มีของแถมด้วย โอ้หอยนะครับเอาได้หอยไป <laughs> เดี๋ยว FC บอกว่าหนุ่มหอยที่บ้านแม่ก็เยอะอยู่แล้วอ่ะดูทางด้านของชายชนครับสวยๆชายชน ฮับฮาบแบบนี้ฮับฮาบแบบนี้ครับชายชนครับ190 บาทครับ ดูทางด้านของเจ้าจักรพรรดิครับเอาเป็นกอเป็นพุ่มอีกแล้วในกระถางนี้มีอยู่3ต้นด้วยกันนะครับเจ้าจักรพรรดิ โอ้ยสวยมากครับ นึกถึงตอนที่ราคาแรงๆต้นเป็นหมื่นนะครับ
นี่ต้นนี้นี่ ใช่ไหม
โอ้ ต้นนี้สวยครับสวย สวยมากครับ
แต่ไม่ได้แยก ไปแบบนี้
นะครับไปทั้งกอเลยนะครับ3ต้นด้วยกันนะครับเอาแบ่งปันกันไปวันนี้เจ้าจักรพรรดิครับ290 บาทนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่มแค่40 บาทนะครับผมมาส่งข่าวกันนะครับดูทางด้านของเมืองเกาะเกร็ดครับเมืองเกาะเกร็ด มาเรือนแสนครับเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ สวยมากครับสวยมากครับ กระถางนี้กระถางใหญ่เลยนะครับเมืองเกาะเกร็ดครับเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับ390 บาทครับโอ้โหพูดซะตัวเองตกใจเลย นะฮะ แล้วมีอีกหนึ่งกระถางครับเมืองเกาะเกร็ดครับสวยๆสวยๆสวยๆครับเมืองเกาะเกร็ดครับ390 บาท นะ ดูความสวยงามครับพญาเสวตนะครับต้องรอเปลี่ยนกระถางแล้วมีในกระถางนี้มี3ต้นด้วยกันนะครับ3ต้น ถ้าเปลี่ยนกระถางสัก6 นิ้วนะครับเขาก็จะโตเร็วนะครับ พญาเสวตจะชอบพวก ขี้วัวนะ
นี่กระถาง3 นิ้วนะครับ
กระถาง3 นิ้วมีอยู่ 3ต้นมันก็เลยเล็กๆนะครับต้องบอกกันนะเล็กนะ
ยังเล็กอยู่
แต่เป็นกอแบบนี้นะครับเอาสวยๆครับพญาเสวตครับ190 บาทครับ ดูทางด้านของ รัตนสินรัตนสินครับสวยๆแบบนี้รัตนสินแบ่งปันกันไปครับ190
รัตนสิน
บาทเห็นไหมเห็นไหม ชมพูทวีปครับชมพูทวีปสวยๆครับชมพูทวีป กระถางละ290 บาทครับชมพูทวีป โอ้สวยมากสวยมาก ดูทางด้านของมณีล้อมเพชรแผงครับมณีล้อมเพชรนี่ไซแม่พันธุ์เลยนะครับมณีล้อมเพชร กระถางนี้วันนี้จัดให้พิเศษนะครับ450 บาทครับมณีล้อมเพชร
ต้นนี้ไม่ควรพลาด
สวยใช่ไหมครับ เอาแล้ว
สวยมาก
กูรูการันตีความงามแล้ว
ไม่ธรรมดา
ดูทางด้านของณเมืองนนท์ไซแม่พันธุ์ครับณเมืองนนท์นะครับ สวยๆแบบนี้ครับณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ครับฮับฮาบแบบนี้ การันตีของความสวยงามครับ390 บาทครับ ดูว่านมงคลนะครับว่านมงคลครับอ้าวใบนี้มันเป็นอ๋อเป็นนานแล้วเดี๋ยวออกกันนะ เดี๋ยวผมได้ไปเดี๋ยวจะนี่ดูว่านนะครับว่านรวยล้นฟ้า เอาไปเปลี่ยนกระถางนะครับไปเปลี่ยนกระถางแล้วก็ เป็นไม้มงคลนะครับท่านใดที่ชอบเล่นสะสมเล่นหวยนะครับ ต้องมีว่านรวยล้นฟ้าสวยๆแบบนี้ครับแบ่งปันกันไปครับ260 บาท ติดตามมาด้วยหนึ่งความสวยงามครับนำโชคครับนำโชคสวยๆแบบนี้ครับนำโชคครับ290 บาท นำโชคนำโชค รัตนรุ่งเรืองครับรัตนรุ่งเรืองต้นนี้แยกหน่อนะครับรัตนรุ่งเรืองสวยมากโอ้โหนึกถึงตอนราคาเขาเป็นหมื่นเนาะ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันไปครับรัตนรุ่งเรืองกระถางนี้ครับ320 บาทครับ รัตนรุ่งเรือง อะไรฮะ
ยอดมงกุฎ
ยอดมงกุฎครับยอดมงกุฎสวยๆครับยอดมงกุฎ260 บาทครับยอดมงกุฎ ติดตามมาด้วยหนึ่งความสวยงามครับนั่นก็คือสาวนครชัยศรี โอ้ย สวยมากครับ
ด่าง
กระถางนี้
ด่างดีครับ
ด่างสวยมากครับสาวนครชัยศรีนะครับเอาแบ่งปันกันไปครับ320 บาทครับ นะครับไม้มงคลอีกหนึ่งกระถางครับเรียกทรัพย์เรียกทรัพย์ สวยๆแบบนี้หัวน่าจะใหญ่แล้วนะรอเปลี่ยนกระถาง8นะครับ เรียกทรัพย์การแข็งแรงนะครับเรียกทรัพย์สวยๆนะครับ แบ่งปันกันไปครับ320 บาทเรียกทรัพย์ สีเทพารักษ์สีเทพารักษ์ครับ สวยๆสีเทพารักษ์ครับ190 บาทครับสีเทพารักษ์ ติดตามมาด้วยทางด้านของลูกณเมืองนนท์ นี่นะครับ นี่เป็นลูกณเมืองนนท์นะครับสวยมากโอ้การันตีของความสวยงาม แบ่งปันกันไปกระถางนี้ครับ290 บาทครับลูกณเมืองนนท์ ดูทางด้านของน้ำพึ่งพระจันทร์น้ำพึ่งพระจันทร์ครับฮับฮับแบบนี้น้ำพึ่งพระจันทร์ สวยๆแบบนี้แบ่งปันกันไปนะครับน้ำพึ่งพระจันทร์ครับ330 บาทครับ กระบี่นายร้อยกระบี่นายร้อยครับสวยๆกระบี่นายร้อย260 บาทครับกระบี่นายร้อย มีทางด้านของลูกไม้ครับลูกไม้สายเลือดของณเมืองนนท์นะครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับสายเลือดของณเมืองนนท์ การันตีของความสวยงามครับเอาแบ่งปันกันไปนะครับ260 บาท โอ้กระถางนี้มี2ต้นด้วยกันนะครับ รัตนสินรัตนสินมี2ต้นนะครับเขี้ยวหัวมีแน่นอนครับการันตีความสวยงาม260 บาทครับ ได้ไป2ต้นเลยนะครับ อับสรสวรรค์สวยๆครับอับสรสวรรค์ สวยจริงๆการันตีของความสวยงามครับอับสรสวรรค์ครับ290 บาทครับอับสรสวรรค์ ติดตามมาด้วยทางด้านของนางรากสดครับนางรากสดครับสวยๆแบบนี้ครับนางรากสด โอ้ยสวยมากครับนางรากสดครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ290 บาทครับนางรากสด มาดูครับแห่งความสวยงามนี่ก็คือ ศิลาหุ้มทอง ตัวนี้เป็นหน้าเทพนะฮะ ศิลาหุ้มทอง สวยมากครับวันนี้ผมจะมาเซอร์ไพรส์ทั้งหมดนะครับ กระถางละนะครับศิลาหุ้มทอง ตัวนี้หน้าเทพนะครับ320 บาท ศิลาหุ้มทอง ส่วน2ต้นนี้เป็นหน้าแผงนะครับศิลาหุ้มทองแผงครับ กระถางละ320 บาทครับ ดูฮาร์ปด้วยนะครับฮาร์ปด้วย ขอบคุณที่การติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเรามีเก็บปลายทางบวกเพิ่มเพียงแค่40 บาทนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่ 0858824982 ให้ FC ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลเข้าสู่ยุคประเทศไทยศรีวิไลแล้วครับผมขอบคุณครับ